มาครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวชาบอมกึนนะครับ ฉายาก็คือไกเซอร์แห่งเอเชียนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะสำหรับตัวนี้นะทุกคนก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมแนะนำอย่างนี้ก็คือใครที่ขาด อาร์ ดับเบิลยู อยู่หรือว่ายังไม่ได้แลกตัวนี้นะ ผมจะรีวิวให้ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้เก่งไหมนะครับ มาดูเรื่องของค่าพลังงานกันก่อนเลยนะ ก็นี่เลยนะทุกคน เม็ดแดงครับเทนสามสิบนะทุกคนก็จะได้ค่าพลังเนี่ยประมาณนี้เลย เท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะ meta กับ patch นี้มากๆนะทุกคน ความเร็วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง การยิงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า การส่งบอลหนึ่งร้อยสี่สิบ การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยแปดสิบห้า และสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ตำแหน่งที่ยืนได้นะทุกคนก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู กับ อาร์ เอ็ม นะครับสองตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าอัพเป็นเม็ดส้มเนี่ยก็สามารถยืน อาร์ เอ็ม ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดนะครับ ก็เรื่องของคุณสมบัตินะ ตัวนี้ไม่มีนะทุกคนเรื่อง work rate ก็จะเป็นปานกลางปานกลางนะครับ ส่วนค่าพลังงานด้านในก็นี่เลยประมาณนี้นะครับ ความเร็วเนี่ยก็ speed ปลายเนี่ยถือว่าเกือบสองร้อยนะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ การยิงการจบสกอร์นะครับ การทำประตูเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลย แล้วก็พลังการยิงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ พลิ้วมากๆนะ ตัวนี้หายห่วงนะ คือพลิ้วเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะทุกคนสำหรับตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ อ่าเกมแรกทุกคนลุยลุยอีซักนะทุกคนฟู นิวคาสเซิลหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับ มาครับ จังหวะนี้ยังไง เกือบตัดบอลได้อีซักให้มาช่องนี้ยังไงครับโอ้โหจิโนล่าเอาเหมือนหลุดหรือเปล่าโอเค ยังเซฟได้อยู่ครับเกือบไป เมื่อกี้เหมือนค้างๆนะทุกคน ยกมาลูกนี้ฟานไดมงเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ไหม จังหวะนี้โอ้โหฟานไดมาจะยิงโอเคครับมารับสวนจังหวะนี้เน็ตเวทโอ้โหยกมาติดได้ยังไงครับลูกนี้ อ่ายังได้อยู่ชาบอลคืนลูกนี้มายังไงครับ มีความเร็วมาหูดูความแข็งโอ้โห เกือบผ่านไปได้ครับโอเคยังได้อยู่ครับชาบอมคืนลูกนี้ยังไงหูหลอกมาลูกนี้ยิงด้วยขวาติดได้ไงครับ อุ้ยยังไงหูขิกหน้าประตูโหไม่ได้ครับ โอ้ยเสียดายลูกเมื่อกี้ทุกคนเกือบได้ ไม่เป็นไรครับ โอเคตัดได้มาแล้วอืมมาลุยกันต่อชาวบอมคืนลูกนี้สับมาหูดูความเร็ว โคตรจะพุ่งครับเป็นยังไงให้มาลูกนี้ที่ซอนแล้วก็ยิงด้วยนิ่มๆเลยครับติดไซก้อยหน่อยๆครับ มานำไปก่อนหนึ่งเม็ด จังหวะนี้ยังไงครับ ชาวบอมบีบไวสวย เปเล่ยกมาลูกนี้ยังไงครับได้ไหมไม่ได้ครับ เหมือนจะสวนหรือเปล่าครับ กอร์ดอนให้มาที่ตรงนี้ครับ อีซักซีดาเดินมาลูกนี้จะลองยิง จิโนล่ายังไงคูคิกหน้าประตูยังไง ยังไงมั่วไปหมดยังไงเคลียร์ ไปโอเคครับมาแล้วสวน ซอน ชาวบมกึน สับมาลูกนี้มีความไว มีความไวโอ้โหแล้ววิ่งตัดหน้ากันเองเอ้าโอเคซอนยังได้อยู่ไปแล้วครับซอนลูกนี้โล่งๆก็เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหวิ่งชนกันเองครับเมื่อกี้ผมงงเลย ไม่เป็นไรครับ ซอนเอาให้สองเม็ดทุกคน ดูดิว่าชาวบำกึนจะยิงได้ไหมครับเกมนี้ตัดบอลได้สวยครับ ตรงนี้ชาวบำกึนโอเคครึ่งแรกครับนำไปก่อนสองเม็ด มาลุยครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ตรงนี้ครับ อาโนกุซอน เน็ตเวท ครึ่งก่อนหนึ่งทีเลนเชงครับไปเองหรือเปล่า ให้มาตรงนี้ชาวบำกึนครับ ยังไงยังไงทำอะไรปุ๊บยิงอุ้ยเหมือนม้วนหลอกยังยิงลูกนี้โอ้โห ทีมเขาน่าจะฟูนิวคาสเซิลนะเมื่อกี้เห็นแบบๆนะทุกคน ไม่เป็นไรครับอีซัก ยกมาลูกนี้ยังไงจะโดนหรือเปล่าครับ โอเคครับยังได้อยู่ ให้มาที่ตรงนี้ครับ อืมยังไงได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ อืม โอเคยังได้อยู่อ่าเสีย มาแล้วยกมาลูกนี้โอ้โห อีซักสอดมาโคตรสวยเลยครับ โดนไปครับลูกนี้ มาครับลุย ชาวบำกึนลูกนี้ มาเองมาเองสับมาโคตรพุ่งมีความเร็วเลนเชงแล้วก็ยิงโอ้โหไม่เหลือโล่งๆอย่างนี้ก็ จี จี ครับ เปิดมาลูกนี้หม่งอีซักโอ้โหโดนครับสามสองครับ ไอ้ยามาทุกคน ยังไงครับ สสกัดได้สวยมาที่ตรงนี้ แฮมซิกยกมาลูกนี้ให้ชาวบำกึน ยังไง มาแล้ว หลอกหนึ่งทีโอ้โห มาแล้วสปีดต้นยิงด้วยซ้ายไม่เหลือลูกนี้โอ้โห จี จี ครับ จบสกอร์นี้หรือเปล่านะโอ้ดูภาพช้ายิงลูกนี้โคตรสวยเลยทุกคน ล็อกหลอกหนึ่งทีครับแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป มาเกมที่สองเป็นยูซีบีโอซอนแล้วก็แกเรตเบลนะครับ ตานี้ว่าจะเป็นยังไงครับ ส่งชาวบำกึนไปก่อนเลยวิ่งไป อิสเจม แฮมซิกซอน เจมอีกทีนึงครับ ให้มาที่ตรงนี้โอ้โหให้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็ตั้งรับไปครับ ไม่มีอะไรนะทุกคนเล่นไป วันนี้ยังไงครับ เขาก็พยายามเล่นใจเย็นๆนะ ตัวนี้โครส เบล โครสทีนะครับมาให้มาลูกนี้ชาวตัน ชาวตันมาลูกนี้ยังไงครับให้มาช่องนี้ชาวตันยังไงยิงลูกนี้ไม่เหลือโอ้โดนไปก่อนเลยครับหนึ่งเม็ด ไม่เป็นไรครับชาวบำกึนลองดูครับ มีความผิวอยู่ในตัวนะ ชาบอมกึนนะครับ โอ้โหล็อกหล่อโคตรสวยดูครับความผิวโอ้จ่ายจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ให้มาลูกนี้โอ้โหเหมือนโลกไปครับผมโลกเองอะ จะโดนหรือเปล่าครับ ใจเย็นนะ ยกมาลูกนี้ไม่มีอะไรครับ โดกี้ครับให้มาที่แดนเบิร์นเปเล่ ซอนแฮมซิก ให้มาตรงนี้ที่ชาวบำกึน ยังไงจะไปเองหรือเปล่าล็อกหลอกหนึ่งทีเลนเชงส่งวิ่งไปครับ โหดูความพิ้วนะครับ ซอนลูกนี้ล็อกหนึ่งทียิงยังไงโอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับตั้งรับกันต่อ ตัดได้สวยครับอูโรกี้ ยังไงให้ช่องนี้มาโอ้โหโคตรสวยเปเล่หลุดอย่างนี้ก็ไม่เหลือ เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่งครับ ครึ่งแรก มาดูกันครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ครึ่งหลังจังหวะนี้ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า เดเลนี่มาที่ซอน ต่อไข่มาลูกนี้ ยังไงครับซอนเขามายกมาลูกนี้เคลียร์ได้เคลียร์ได้อยู่โอเคไป ซอน ส่งชาวบอมกึนวิ่งไปครับ ซอนมาก่อนส่งมาลูกนี้อู้เกือบได้ครับไม่ได้ โดนสวนหรือเปล่าครับเบล อีเซบิโอครับ วันนี้ให้มาอู้โคตรสวยเลย ยังไงครับเบลเบลยังไงโอเคได้อยู่ โอเคครับ โดนเตะมุมครับไม่เป็นไรมาครับลุยกันต่อ ให้มาลูกนี้ โอเคครับมาแล้ว เบลให้มาที่ตรงนี้โทนิโคสยูซิเบล เบลอีกทีหนึ่งซีดา turn มาลูกนี้ยังไงครับให้มาที่ยูเซติดได้อยู่ครับ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ ยังไงเบลซีดาน turn มาอีกแล้วลูกนี้น่ากลัวเอ้ย เกือบไปครับ ชาวบอมกึน ให้มาที่ซอนครับลูกนี้ชาวบอมกึนอีกทีหนึ่งให้มาที่ซอนตรงนี้ยังไงครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วยังไงครับเลนเชงยังไงหลอกโอ้โหติด ไม่ได้ครับทุกคน จบสกอร์นี้หรือเปล่า หรือว่าจะโดน สองหนึ่ง มาแล้วครับโยคาเลสโยคาเลสโยคาเลสมาคนเดียวเอาครับมาแล้ว ยังไงน่ากลัว ให้มาตรงนี้โอเคไม่มีอะไร แฮมซิกออกบอลไวครับเปเร่สอนลูกนี้ ยังไงได้อยู่ไหม วิ่งมาให้ลูกนี้โอ้โห ล้ำหน้าจาน โอ้ล้ำหน้าครับ เรียบร้อยครับน่าจะจบสกอร์นี้ครับ น่าจะหนึ่งหนึ่งนะทุกคนไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูเกมกันต่อไปเลยครับ เกมที่สามครับโอ้โหฮาแรนนับริวันโดแล้วก็เชฟเชงโก้ครับ เชฟเชงโก้หรือสตอยคอฟไม่รู้นะทุกคนเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับ ดิสเจมบีบบอลอยู่จังหวะนี้เขามาฮาแรนฮาแรน ฮาแรนยังไงครับเชฟเชงโก้ลูกนี้มายิงไม่ได้ครับติด ช่องนี้โอ้โหเกือบได้ครับไม่ได้ครับ เอ เน็ตเวดเปเล่ครับ ยกมาตรงนี้ให้ชาบอมเกินโอ้โหไม่ได้ครับ ยังไง โดนหรือเปล่า สกัดได้สวย ไป ซอนลูกนี้โอ้โหให้มาติด ให้มาไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอเค ยังได้อยู่ ชาวบอมเกินลูกนี้ต่อไข่มาให้มาที่ซอนลูกนี้ยังไงครับ ยังไงไม่ได้ครับไม่ผ่าน โต้นโคตรมันทุกคน มาแล้วเชฟเชนโก้โอเค ดักสวย ชาวบอมเกินเปเล่ครับให้มาตรงนี้ที่เน็ตเวด ช่องนี้ยังไง ยกมาตรงนี้ชาวบอมเกินโอ้โห วิ่งมาโคตรสวยเลยครับ ไม่ได้ครับ จังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าครับ ก็มาเหมือนกันนะครับจังหวะนี้เชฟเชนโก้มาที่ไรกะ ติดครับ ชาวบอมกึน ซอนส่งวิ่งไปครับ เปเร่ลูกนี้ยังไงครับมาแล้วยังไงครับลูกนี้มาในช่องนี้มาซอน ซอนเลนเชงแล้วก็ยิงนิ่มๆครับ โอ้โห นำไปก่อนครับหนึ่งเม็ด ไม่เป็นไรครับลุยชาวบอมกึนครับบอลอยู่ที่ตรงนี้ครับ ยังไงโอ้โหดูความพิ้วโอ้โหดูความพิ้วโอ้โหยังดื้ออยู่ ไปเองครับไปเองครับมาแล้วมาแล้วยังไง ยังไงโอ้โหหลอกที่แล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ ไม่เหลือลูกอย่างนี้ โอ้โหดูว่าภาพช้า ปั่นโค้งๆครับ โอ้โหหลอกโคตรสวยเลยทุกคนเมื่อกี้ชาบอมกึนนะครับเรียบร้อยครึ่งแรกสองเม็ดครับ มาครับครึ่งหลังก็ลุยกันต่อเลยครับ เน็ตเวทให้มาที่อูริกี้ครับเน็ตเวทอีกทีหนึ่งเปเล่ แฮมซิก หูหลอกสวยครับ ชาบอมกึน สับมาลูกนี้ ยังไง ยังไงครับ เลนเช้งติด ไม่ได้ครับ มาลุยกันต่อ เล่นรับไปนะทุกคนจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ ไปยกมาลูกนี้ให้มาช่องนี้ถือว่าสวยเลยครับริวันโดให้มาติด ลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห มิลินเล่นเสียวแล้วครับเกือบไป วันนี้ออกบอลไวมาครับเปเล่ให้มาที่ตรงนี้ซอนโอ้โหให้มาช่องนี้สวยจริงเน็ตเวทมีความไวมีความไว แล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ โอ้ โอ้โดนสวนหรือเปล่า จังหวะนี้โดนสวนหรือเปล่าครับ โดนไหมไม่โดนครับอุลกี้ให้มาที่ตรงนี้ครับ ส่งวิ่งไปครับเน็ตเวท โอ้โหดูความไวของเน็ตเวทครับ เก่งชิบหายครับตัวนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรครับเรียบร้อยครับ สี่เมตรครับ จบสกอร์นี้หรือเปล่าครับมาดูกัน น่าจะจบสกอร์นี้หรือเปล่านะมาดูกันเรียบร้อยครับสี่เม็ดครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะก็ได้ทำการรีวิวชาบอมกึนเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนส่วนตัวที่ผมได้ไปเล่นมานะรู้สึกว่าตัวนี้เก่งมากๆนะแล้วก็มีความพลิ้วคล่องแคล่วอยู่ในตัวอยู่แล้วนะการจบสกอร์เนี่ยถือว่าคมกริบนะทุกคนความเร็วก็ดีนะสับก็พุ่งนะตัวนี้ก็ถ้าใครจะไปแลกก็ หนึ่งพัน แต้มนะครับถ้าราคาในตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน เอ็ม นะทุกคนก็ไปเช็คดูได้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าแลกน่าจะคุ้มกว่านะ จะแลกหรือจะซื้อก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมได้เลยนะทุกคนถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ก็เป็นว่าคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็หากว่าชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปให้ผมด้วย อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปสำหรับการรีวิวนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ